สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมา unbox อีกเหมือนเดิมนะคะ ก็อันนี้ก็ <laughs> เป็นแฟ้มการ์ดนะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะไม่ซื้อแหละแฟ้มการ์ด เพราะว่าเรามีแจมสตูดิโอแล้วใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนบอกว่าอันเนี้ยดีมาก เออลองใช้ดูอะไรเงี้ย แล้วเราก็เห็นว่ามีคนแบบว่า เขามาปล่อยส่งต่อในราคาที่แบบเออถูกอะ <laughs> คือแบบราคามันแบบว่าคุ้มมากอะไรเงี้ย เราก็เลยอ่ะ ก็ได้ แต่สภาพกล่องน้อง บูบี้ไปนิดนึงนะคะ ขนส่งมา น่าจะรุนแรงพอสมควร ทุกคนน่าจะเดาได้แล้วว่า <laughs> ของยี่ห้ออะไร ก็คือคนแบบฮิตใช้กันมากเลยนะคะช่วงนี้ อ้าว ไม่กล้ากรีดอีกอะ บอก ตรงนี้ได้ไหม อ่า โอเค ใช้กรรไกรดีกว่า น่ารักอยู่นะ ขอดูสภาพก่อน เพราะว่า เขาบอกว่าสภาพดีเราก็เออเอามาเลยค่ะ <laughs> มีตำหนินิดหน่อยนะคะ แต่ว่าจริงๆแฟ้มอันนี้เขาขายต่อละร้อยเดียวเอง ยางอะไรก็ยังแน่นอยู่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือไส้แฟ้มที่เขาให้มานะคะ โอเค ไม่ใช่แฟ้มดีนะเนี่ย อืม เดี๋ยวเราเอาการ์ดมาใส่กันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอทำความสะอาดแฟ้มก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นมือสอง ส่วนนี้เป็น <laughs> แฟ้มเก็บทุกอย่าง everything โอเค เช็ดนี้ก่อน โอเค เสร็จแล้ว ตรงนี้น้องขาดนิดนึง แต่ก็ช่างมัน เพราะว่าเขาขายแบบถูกมาก ก็ถือว่าสภาพยังโอเค เดี๋ยวเรารื้อของออกจากอันนี้ก่อนดีกว่า คือมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเนี่ยค่ะ เราเอามาใส่ พวกโปสเตอร์โปรดผับอะ <laughs> ก็คือเอาใส่นี้หมดเลย คือยัดทุกอย่างมาไว้ในนี้ อืม แต่ว่าทุกอย่าง นี่ค่ะ ก็โปสการ์ดเดี๋ยวเราจะเอามาใส่แฟ้มเนาะ แล้วก็ เรา <laughs> ไม่รู้จะไปเก็บไว้ตรงไหนอ่ะ ก็เลยเอามาใส่นี่ไว้ก่อน อันนี้มันเป็นไส้แบบที่เขาแถมมากับแฟ้มเลยค่ะไม่ใช่ไส้ดีๆเลย เราว่าจะไปหาซื้ออยู่ แต่ไว้ก่อน อันนี้เราตัดมาจากโปสเตอร์ของ part สอง Departure ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ เอสี่ตาช้างธรรมดาเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียงการ์ดกันเลยเนาะ อ๋อ โอเคค่ะ ก็คือ เราจะให้ดูว่า การ์ดมันไม่ร่วงนะนี่ มันก็แน่นนะแน่นอยู่ นี่ขนาดซื้อต่อมานะถ้าเขย่าอย่างนี้ก็ร่วงมันก็หลุด ก็มันจะหลุดแต่ว่าถ้าถือกลับหัวกลับหางก็ไม่ร่วง อืมแน่น แต่ว่าแน่นในที่นี้ก็คือมัน เห็นปะ มันสามารถที่จะใส่ซองอื่นได้ที่ไม่ใช่ไวโอเลตอะค่ะ อันนี้เราใส่แสงบอร์ดเกมไวโอเลตมันจะพอดีตัวการ์ดใช่ปะแต่อันนี้เราจะใส่ซองอย่างอื่นได้ อีก ที่มีขนาดใหญ่กว่าไม่เหมือนแจมสตูดิโอนะที่แบบจะใส่ได้แค่ไวโอเลตแล้วมันจะพอดีตัวการ์ดเกินใส่ใส่ซองได้แค่แบบเดียวอะเออของแจมอะแต่อันนี้อะ Be on D เนี่ยมันใส่ได้หลายแบบ ซองนะ เนื้อซองก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะคะแบบ มีความแบบเออดีอะ ซองดีดีเลย งัดไม่ได้ อันนี้ซอง มันจะเป็นแบบว่า เนี่ยค่ะ ใส่ได้สองด้านนี้ อันนี้มันจะเป็นซองแบบใส่ได้สองด้านเลยเห็นปะมันจะมีสองช่อง อันนี้เป็นตรงกลาง เนี่ยถ้าจะใส่ก็คือใส่ อันนี้คือจะอยู่ อันนี้จะใส่ไม่ได้นะคะ นี่ ใส่ไม่ได้ โอเค อันนี้ เดี๋ยว โอเค ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ อืม แบบนี้ จริงๆ อันนี้ถอดได้นะ ถ้าไม่ชอบก็ถอดออกได้ เนี่ย เนี่ยถอดออกแบบดึงเอาดึงออกเลยไม่เป็นไร เนี่ยให้มันเหลือแต่แบบเป็นแฟ้มอย่างนี้ก็ได้ปิดไป แต่ว่าเราจะใส่ไว้ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็ถอดแค่นั้นเลยค่ะ นี้เราจะใส่อันนี้ดีกว่า แต่ง นี่น่ารัก ใส่เข้าไปเลย มันมีตรงที่เลื่อนตรงนี้ให้ได้ด้วยข้างหลังเป็นหัวใจ เนี่ยเราก็ค่อยๆเลื่อนลงมา มันอันนี้ ได้แหละ เวลาจะออกก็อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องพยายามแหกตรงนี้ จะได้มันจะได้ไม่ขาด ซึ่งเนี่ย เนี่ยเขามีที่ข้างหลังให้ทำ เนี่ยจะได้ไม่ต้องมาดึงแหกตรงนี้มันจะได้ไม่ขาดแบบนี้ โอเค อืม เสร็จ นี่น่ารักมาก เราจะเอา อันนี้มาเจาะตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยว อ๋อ เอาอันนี้ใส่ไปด้วยเลย ไม่มีที่เก็บ อยู่กับน้องชีต้าดีนะ ใส่ใส่ได้ไหมเนี่ย น่าจะใส่ได้สิ ใส่ไม่ได้ค่ะ ตายแล้ว ใส่ไม่ได้เหรอ โอ้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ ใส่โอ้หรือได้ อื้อหือแน่นเกิน ไม่หาทำขี้เกียจ โอเค เอานี้ออกดีกว่า <laughs> รำคาญไม่ชอบยาง โอเค จบ เก็บละ นี่สวยงาม เดี๋ยวไปทำปกแป๊บนึง เอามาเจาะใส่ โอเคค่ะ เราก็เอา น้องเจมินที่เราเคยทำไว้ไปเจาะรูแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวใส่ เอ่อ โอเค นี่ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะด้านในก็เป็นพี่โน่ น่ารักมาก มันก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปิด สวยไหม อันนี้เราว่าเดี๋ยวเราหาอะไรมาแต่งหน่อยดีกว่า เป็นสติกเกอร์เนาะ นี่ค่ะ หาสติกเกอร์มาแต่งหน่อย เสร็จ อันนี้ก็แต่งได้แค่นี้นะคะ แบบ <laughs> คือสติกเกอร์หรืออะไรแล้วก็มีแค่นี้มาแต่งปิดไอ้ตรงรอยที่มันจะขาดๆตรงนี้ยับๆเฉยๆ จริงๆแล้วเนี่ยเราหาไอ้ตัวที่เป็นปกแบบอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยไม่ใช่ปก หากระดาษที่เป็น refill เอ ห้า ที่แบบเป็นลายๆแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยไม่เจอเลยมีแต่ เอ หก เราก็เลยเอากระดาษสีออกมา นี่เพราะมันจะได้ดู clean ๆหน่อย อ่ะ แล้วก็เราใส่นะคะ อืม อืม ก็จะเป็นประมาณนี้
Two weeks later.
มีพัสดุอีกชิ้นนะคะตัวนี้น่ารักมากเลย นี่ก็เป็นพี่โน่ก็คือแบบ <laughs> ไม่กล้าฉีก แต่ก็ อุ้ย น่ารักเก็บ อืม อืม โอเค เป็น เอ อาร์ Selfie น้องมานะคะ ได้มาแบบหนึ่งร้อยบาทรวมส่งไม่มีตำหนิ ก็คือถ้าอยากได้การ์ดถูกๆก็ต้องซื้อแบบว่าออกมาอีกสักนิดนะคะ ไม่ใช่แบบซื้อแบบตอนอัลบั้มเพิ่งออกเนี่ยการ์ดก็จะแพงกว่า เรารอได้ค่ะแบบไม่ไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้น ก็ค่ะ หลังจากเราใช้ มาได้อาทิตย์กว่าๆ อันนี้ ใช้มาหนึ่งเดือน ก็อยากจะมารีวิวให้ฟังว่าอันไหนเป็นยังไงเนาะ ก็คือเอาที่ Be on D ก่อนละกัน อันนี้มันก็ดีตรงที่ว่า มันมีไส้แฟ้มที่หลากหลาย คือใส่ได้เยอะ แล้วก็มีหลายรูปแบบไส้แฟ้มให้เราเลือกใช่ไหมมันก็ครบอะคือดูดิมันก็มันก็ใส่ได้หลายอันเนี่ยเห็นปะนี่เป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ ใส่ได้เยอะมาก อืมมันก็คุ้มอะสำหรับใครที่แบบเอออยากมีแฟ้มเดียวจบๆไปเลย แต่เราว่าถ้าสมมติว่าการ์ดเยอะมากเราว่ามันใส่ไม่พอ อันนี้เราไม่ได้ใส่ยางไว้นะคะ เพิ่งเอามาใส่เมื่อกี้เพราะว่าเรากลัวรัดยางแล้วอะมันจะทำให้การ์ดแบบเนี้ยกลัวมันกดการ์ดงอคืออันนี้กลัวเอง ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ใส่นะคะ ก็เลยเอาออกแล้วก็คือกลัวน้องแบบมาทับอะไรอย่างเงี้ยคือเราว่าคงไม่หรอกเขาคงออกแบบมาแล้วล่ะแต่เราเราก็คือเราไม่ชอบยางด้วยแหละเหตุผลส่วนหนึ่ง ก็เลยเอาออกแล้วก็หลอนเองกลัวเองอันนั้นเพราะฉะนั้นก็ ใครเคยรัดยางเราเป็นยังไงก็ลอง ดูเอาแล้วกันนะคะ ก็ถามว่าการ์ดงอไหม ไม่งอนะคะ แล้วก็ไม่ดูด เออ แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วฝุ่นเข้าไหม ก็ต้องบอกเลยว่าเข้าแน่นอน เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้ ยังไงฝุ่นมันต้องเข้าอยู่แล้ว ฝุ่นมันเล็กมาก ยังไงมันต้องเข้าอยู่แล้ว ถ้าจะแก้ปัญหาไม่ให้เข้าไปในการ์ดก็คือ ตัวเองจะต้องแบบ อืม เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันเนี้ยใส่พอดีการ์ดแล้วใช่ไหมคะอันหนึ่ง แล้วตัวเองจะต้องใส่ซองใสที่มันมีขนาดใหญ่กว่าเนี่ย อันนี้เป็นด้านล่างเป็นเปิดใช่ปะ เราต้องใส่ซองใสที่มีขนาดใหญ่กว่าปึ๊บปึ๊บปิดอย่างนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปในนี้อีกทีหนึ่งคือมันฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าไงอย่างเงี้ย เออ ก็เห็นเขาบอกนะ เรายังไม่ได้ลอง เพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อซองใสมาเลย เรามีแค่ซองใสของสยามบอร์ดเกมที่เป็นรุ่นไวโอเลตเท่านั้น เพราะว่าตอนแรกซื้อมา กับอันนี้ไง ใช้ได้แค่กับอันนี้ ก็เลยแบบไม่ได้ซื้อซองขนาดอื่นมา อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ น่ารัก ใช่ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ อ๋อ อันนี้ใส่การ์ดกลมได้นะคะ อันนี้ อันนี้เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราบอก ส่วนเรายังหาไม่ได้ เราอยากหาแบบ ได้มาทีเดียวหลายๆอันเลยเนี่ยเจอแต่คนขายหนึ่งอันสองอันก็เลยยังไม่ซื้อ โอเค อันนี้ก็ของ เอ่อ รีวิวหลังใช้มาอาทิตย์กว่า ของ Be on D โอเค มาต่อที่อันนี้ เราใช้มาเดือนหนึ่ง อ่ะ ทุกคนจะต้องอยากรู้ว่าดูดการ์ดไหม แน่นอนว่าดูดค่ะ ดูดแบบดูดอะ คือเวลาจะเอาการ์ดออกมา มันก็คือจะเอาออกยากติดติดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ถามว่าการ์ดงอไหม ไม่งอ การ์ด เอ่อ อะไรอะ การ์ดแบบปลอดภัยดีเรียบสนิท คือไม่เป็นไรเลย เพราะว่ามันก็แค่ปิดแล้วอยู่อย่างเงี้ย มันเรียบแน่นอน มันแบบ เออ มันไม่เป็นอะไรอะ แต่ว่าคือถ้ามันดูดก็จริง แต่ถ้าเราใส่ ตัวซองใสอะค่ะ ยังไงน้องก็ ยังไงน้องก็รอดอะ เออ อย่างเงี้ย ใส่ซองใสไปยังไงน้องก็ ก็จะรอด ไม่เป็นไรเลย ใช่ แต่อันนี้มันใส่ซองใสได้แค่ขนาดเดียวก็คือ ขนาดของ Violet ที่เป็นสยามบอร์ดเกม แต่เราไม่รู้ว่ายี่ห้ออื่นเขามีขนาดเท่าอันนี้ไหมนะคะ เพราะว่าเราหาอันที่แบบ เออ แบบมันราคาไม่แพงแล้วก็โอเค ซึ่งไอสยามบอร์ดเกมก็คือโอเคเลย ไม่ดูดการ์ดแน่นอน เราใช้เก้าสิบไมครอนนะเอออ๋อแล้วก็อันนี้ข้อเสียก็ก็คือใส่การ์ดได้แค่แบบเดียวแน่นอน มันแบบรูปแบบอื่นไม่ได้การ์ดกลมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าฝุ่นเข้าไหมแน่นอนว่าเข้าแน่นอน เพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ยยังไงก็เข้าถึงจะเราจะสอดเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเข้าเยอะไหมไม่ค่ะน้อยมากแบบอ่ะเนี่ยไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดเลยเขาจะเห็นฝุ่นไหมอะไม่น่าจะเห็นหรอก อ่ะดำๆอ่ะเอออ่ะก็คือแบบบางทีมันเกิดจากเราไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากเพราะว่าเราเปิดเข้าออกบ่อยไหมแล้วก็แบบดึงๆเข้าดึงๆออกอะคือฝุ่นมันก็เข้าอยู่แล้วอะเออเราก็เลยคิดว่าแบบเออถ้าเราไม่เปิดเลยเนี่ยมันจะเข้าไหมเออก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้แต่เพราะว่าเราเปิดบ่อยแน่นอนมันต้องมีเข้าบ้างและอันนี้มันดันใช้แบบ สอดท้ายอย่างเงี้ยไม่ได้ด้วยไงเออก็จะนั่นแหละค่ะแต่มันก็แต่ถามว่าเราชอบอันไหนเราชอบอันนี้นะเรารู้สึกว่ามันเป็นดีไซน์ที่แบบเราชอบมากที่สุดแล้วอะเออแบบมันสวยมันอะไรอย่างเงี้ย อืมเราก็ยังให้อันนี้แบบเป็นที่หนึ่ง <laughs> สำหรับเราอะเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องดูดการ์ดไงเพราะว่าเราใส่ซองไว้แล้วก็เออโอเคแต่อันนี้ก็ก็โอเคอันนี้ก็ดีเลยเพราะว่ามันก็หลายแบบสุดท้ายก็คือแล้วแต่คนที่ชอบอะค่ะอันนี้เราก็ มาบอกในส่วนของที่เราได้ใช้เนาะก็คือถ้าหากแบบผิดพลาดประการใดก็คือต้องขออภัยด้วยนะคะคือเราก็มารีวิวตามที่เราใช้จริงนั่นแหละอืมโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ โอเคไปละบ๊ายบาย